ครับ
ครับ
อ่ะคุณเกตทีนี้มาคุยเรื่องราวของ Yamaha เนาะเพราะว่า เราได้ ตอบคำถามเพื่อนๆไปครบแล้วนะครับ ผมขออนุญาตมาคุยประเด็นของการอัปเกรดรถของ Yamaha ที่ฟาบิโอ กวาตาโรครับ ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้ Yamaha M1 เป็นแพ็กเกจที่ complete bike
อืม
complete คือ สมบูรณ์แล้ว
ครับสำหรับเขาคนเดียวหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> เออไม่เห็นบีเอเลสบอกอย่างนี้เลย
ก็ใช่ไง
ครับ
เบียร์เลสก็
อ้าว
เข้าเข้าออกออกอ่ะ
ยังไง
จริงๆมาริเบียเลสคือเข้าเข้าออกออกมากนะครับ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าทำไมถึง ไม่สามารถที่จะยืนระยะได้อยู่ทั้งที่ตัวเขาเองมีศักยภาพเต็มเปี่ยมเลยนะ
อืม ครับ
อ่ะคุณเกตมาดูในลายของฟาบิโอ กวาตาโร่หน่อยครับ
ฮะ
สถิติของกวาตาโร่ครับจริงๆแล้วควรจะคว้าชัยชนะเป็นสนามที่4ติดต่อกันแล้วนะ
อืม
แต่ว่าที่เคเรสเนี่ย ดันไปเจ็บอาร์มปั๊มซะก่อน
ครับสุดวิสัยจริงๆครับ
แล้วก็ การคว้า pole ที่มูเจลโลเนี่ยเป็นการคว้า pole สนามที่4ติดต่อกัน
อืม
นะครับของตัวเขาเองด้วยก็ไล่มาตั้งแต่นู่นอ่ะปอติเมา
ครับ
เคเรสเลอมองแล้วก็นี่เลย มูเจลโล
อ่าฮะ
เจ้าของฉายาเอลดิอาโบรครับ
อืม
ตอนนี้ คือพอได้ pole สนามที่4ต่อกันเนี่ยออกสตาร์ทได้ดีนะถึงแม้ว่าจะโดนฟรานเชสโกบัญญายาแซงไว้ได้ในช่วงแรก
อืม ฮะ
แต่บัญญายาก็ล้มไปตั้งแต่ grip ยังไม่มา
ครับ
ไปเหยียบ curb ด้วยอ่ะ
นั่นแหละเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลย ครับ
นะครับแล้วก็โยฮันซาโก้แซงผ่านขึ้นไปได้แต่พอผ่านไปรอบที่4ฟาบิโอกาตาโร่ครับ ไม่ยอมฮะ
อืม
คือโค้งแรกอ่ะโดนแซงขึ้นไปก็จริงนะแต่โค้งแรกพอมันต่อด้วยซ้ายขวาเป็นยูเทิร์นมาแล้วก็ต่อด้วย
ฮะ
chicane เปิดคันเร่งออกจากโค้งแรกครับเข้า chicane เนี่ย เสร็จกวาตาโร่
เขาก็แซงตรงนั้นนะ
ใช่ไงแซงแบบไม่น่าเชื่อว่าจะแซงตรงนั้นอ่ะ
อืม ครับ ก็เป็น ตามแผนของทีมนั่นแหละอย่าให้ดูคติหนีได้ เออก็ต้องหาจังหวะถ้าโดนแซงในทางตรงก็ต้องเอาคืนถ้ามีจังหวะ
ครับ
ซึ่งกวาตาราโร่ก็ทำได้ดีด้วยไม่ได้แบบบุมบามที่จะเอาคืนเลย
ขี่ตามจังหวะ
ใช่ครับ
นะครับแต่กลายเป็นว่ารถดูคาติช้าเอง
อืม
ผมว่านะที่มูเจโร่เนี่ย ดูคาติมั่นใจกับการใช้ความเร็วมากเกินไป
นั่นแหละ
ไปเบรกลึกแล้วลืมเรื่องของการ carry speed นะครับพวกเขาต้องแก้ลำตรงนี้ใหม่ได้ อาจจะไปเซตเรื่องของอัตราเฟืองทดใหม่ นะครับเพื่อที่จะมาแก้ลำสู้
อืม
คู่แข่ง
ครับ
นะ
ถ้าขี่สไตล์ไหนก็มีปัญหาในเรื่องยางด้วยแหละมันก็กินยางด้วย
ครับ
ครับ
ที่มูเจโร่เนี่ยเป็นหนึ่งในสนามที่ยามาฮ่าเป็นรองมาก โดยเฉพาะด้าน top speed ครับ แต่กลับกลายเป็น หนึ่งใน2สนามที่พวกเขาทำผลงานได้ดีแล้วก็คว้าชัยชนะต่อจากกาตาร์เป็น
อืม
power stage แต่รถยามาฮ่าชนะได้2คัน
ถูกต้อง
ทั้งมาริเบียเลสแล้วก็ต่อด้วยฟาโบ กวาตาโร
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อด้วยปอติเมา power stage ขึ้นเขาลงเขาเหมือนกันกวาตาโรก็ชนะมาได้
จะเป็น roller coaster
การอัปเดตครั้งสำคัญของ Yamaha ที่มูเจนโลนะครับนั่นก็คือการเปิดตัว Holeshot Device ด้านหน้า
อืมที่เพื่อนๆถามนั่นแหละ
ถูกต้อง
ครับ
มันเป็นระบบช่วยออกตัวที่ทำให้กวาตาโรนั้นออกตัวได้ยอดเยี่ยมจริงๆ
อืม ก็เริ่มเกมได้ดี งานง่ายขึ้นแน่นอน
ครับ
ครับ
พอคว้าแชมป์นะครับ เป็นสนามที่3ของตัวเองในปีนี้นะครับ ก็เลยทำให้ฟาบิโอ กวาตาโรครับ นำห่างบนตาราง championship point ขณะที่ฟรานเชสโก บัญญานั้นพลาดล้มไม่มีแต้มไป
อืม
ก็เลยกลายเป็นโยฮันซาโก้ขึ้นมาอยู่อันดับที่2ตามอยู่24แต้มเลยนะคุณเกตห่างเลยนะห่างเยอะแล้วนะ
อืม ครับ ก็ สนามหน้า กวาตาโรมี2แต้มก็ อย่างน้อยก็ยังเป็นผู้นำอยู่
ใช่
อืมถ้าเก็บ2แต้มได้นะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่คุณเอาแค่นั้นอ่ะ
<laughs> หมายถึงใน แย่ที่สุดไงก็
อ๋อ worst case worst case
ใช่ครับ
อ่ะ เมื่อถูกยิงคำถามครับคุณเกตว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่ารถแข่งยามาฮ่าเนี่ยสมบูรณ์หรือยังฮะ
อันนี้คือเสียงนักข่าวถามเหรอ
นักข่าวเอากวาตาโร่มาดิ
เขาต้องเสียงยังไงวะ
เย่เย่
เอาละ
นั่นมันลอสซี่
เขาบอกใช่ครับผมคิดว่าแพ็กเกจของ M1 ในตอนนี้มันสมบูรณ์แบบแล้ว
<laughs> โอ้โคตร Discovery เลย
นะ
ต่อ
ได้เหรอ
ได้ครับได้อยู่
ผมคิดว่ามันโอเคนะแม้ top speed ของเราจะไม่ได้ดีที่สุดแต่เรากลับชนะได้ในสนามที่เข้าทางดูคติมากกว่า ก็คือในเกมที่กาตาร์และก็มูเจลโล
ไม่ชอบอ่ะ
ครับพอเหอะเหนื่อย
แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังบอกเลยนะคุณเกตนะครับบอกว่าไงฮะ
เอาต่อกันนะ
<laughs> ต่อ
ก็ทุกคนก็พูดว่าดูคาติครับน่าจะคุมเกมที่กาตาร์รวมถึงในเกมที่มูเจโลด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้วครับผมคิดว่าไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าจะเป็นยามาฮ่า KTM
อืม
และ Suzuki ที่ยืนอยู่บนโพเดียม
จริง ผิดคาด
ก็ถ้ามองจาก character สนาม
อืม
ก็ต้องเป็นไปตามรูปแบบนี้แหละน่าจะเป็นดูคาติ
ครับ ใช่อย่างน้อย
ครับที่น่าจะ dominate race ได้
แต่ก็กลายเป็นว่ารถที่ balance ดีๆ ไม่ต้องเครื่องแรงมากนักเนี่ย
ใช่
กลับกลายเป็นผู้ชนะ แต่สนามเนี้ย KTM ที่ทำ top speed all time record เนี่ย
ครับ
กลับกลายมาเป็นมีลุ้นโพเดียมแล้วขึ้นโพเดียมได้ด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
คือแบบมันพลิกจริงๆนะครับ คือในลายซูซูกิอ่ะโอเคมันไม่ผิดคาดนะ
มันอยู่ในมาตรฐานของเขา
ใช่
แต่ในมิเกล ริเวล่าเนี่ยงงครับว่าขึ้นมาได้ไง
ถูก เออ นะครับ มีเพื่อนๆแก้ข้อมูลมาด้วยบอกว่าโอลิเวล่าแชมป์และเอาแชมป์สนามจักรยานใช่ใช่โอลิเวล่าเพราะว่าผมเพิ่งมานึกออกว่าแบดบินเดอร์เนี่ยชนะครั้งแรกกับ KTM ที่สนามเบอร์โนสาธารณรัฐเช็กนะครับแก้ไขข้อมูลขอบคุณครับครับกวาตาโร่เองก็ยังบอกนะครับว่าสิ่งที่พวกเขาขาดไปก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
นั่นคืออุปกรณ์ช่วยออกตัวด้านหน้านั่นเอง
อืม
นะครับ เพิ่งจะติดตั้งเข้ามานะครับนั่นก็คือ front holeshot device คือจากเดิมเนี่ยที่โอเคแหละมันอาจจะปรับช่วงล่างให้ลดลงแต่ยังไม่ดีที่สุด
อืม
นะครับพอมี holeshot device ด้านหน้ามา กลายเป็นทำผลงานได้ดีตั้งแต่ออกตัวแล้วก็ไปต่อที่โค้ง 1-2
ครับ
นะครับมารักษา racing position ไว้ได้
ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่เขามองว่าทำให้รถมัน M1 เนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ครับ นอกจากนี้ฮะกวาตาโร่ยังบอกอีกนะครับว่าไงฮะ
ดังนั้นผมคิดว่าหนึ่งในรอบจากทั้งหมดความเร็วสูงสุดไม่ได้สำคัญที่สุดครับ แล้วก็คิดว่าในการแข่งขันนั้นแม้เราจะไม่ได้มีความเร็วที่สูงสุด แต่เราสามารถจัดการมันได้ก็มีโอกาสที่เป็นผู้ชนะเช่นกัน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขี่รถแรงอย่างเดียวถึงจะชนะได้
ครับ
ครับ
นั่นก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่แตกต่างไปจากเดิม
อืม
กับสนามที่เป็น power stage แล้วกลายเป็นว่าเนี่ยฮะรถที่มี balance ดีที่สุด
อืม
กับทำผลงานได้ดีที่สุด
ก็เป็นไปตามทิศทางของเกม MotoGP ในยุคใหม่ครับ
สิ่งที่กวาตาโร่บอกเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้ว่ารถยามาฮ่าจะไม่ใช่รถที่ top speed สูงสุด
อืม
แต่ว่ารถแข่ง M1 ของพวกเขาเนี่ยเคลื่อนไหวไปได้อย่างสวยงามคือมัน smooth กว่า
ครับ
มันพริ้วกว่านะครับเขาบอกว่ามี feeling ที่ดีสุดๆนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดในสนาม ไม่ว่าสนามไหนเนี่ย ที่เหลือก็ไม่มีสนามที่มีทางตรงที่ยาวๆเกินไปแล้ว
อืม
ดังนั้นก็ต้องมาดูนะครับว่าที่บาร์เซโลนาทางตรงสั้นลงนิดนึง
ก็ยังกิโลหนึ่งอยู่นะกิโลหนึ่งกับอีก400เมตร
แต่มันก็มีผลเยอะนะ
ครับ
พอแบบปล่อย จุดเบรกมันเหมือนแบบหายไปอ่ะ
อืม
มันหายไปประมาณ
100 เมตร
100 เมตรประมาณ50 เมตรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ทำให้วิธีการ setting รถก็เปลี่ยนแล้ว
อืม แต่ก็ดูใน race ที่ผ่านมาที่มูเจโล
อืม
เขาก็พยายามสู้นะในทางตรง ถึงจะไม่ได้แรงสุดเขาก็พยายามบั
อืม
งลายที่หรือช่องที่ดูคาติจะขึ้น
อืม
หรือถ้าบังไม่ได้ก็จะบังในลายที่ดูคาติเสียเปรียบ
อืม
อ่าฮะขึ้นไปได้ก็ต้องโดนคืน
นั่นแหละแต่ว่าผมมองว่านะที่มูเจลโลเนี่ยมันน่าจะสร้างความมั่นใจให้กับ ฟาบิโอ กวาตาโรได้เยอะมาก
อืม
นะครับเพราะ มันเป็นการบ่งบอกได้ว่า ยามาฮ่าเนี่ย จากเดิมที่ขอสู้ในทางตรงสั้นๆแต่ตอนเนี้ยกับทางตรงยาวๆที่เป็น power stage
อืม
ก็พร้อมที่จะท้าชนดูคาติ แล้วหรือแม้กระทั่ง ซูซูกิที่บอกว่า track สั้น หรือว่า track ที่ต้องพับรถเร็วๆเนี่ย
ครับ
ก็ยังขึ้นมาสู้กับยามาฮ่ายังไม่ได้
อืม
ตอนนี้เอาจริงๆคือ ทีมที่จะขึ้นมาสู้กับยามาฮ่าเพื่อจะชิงการเป็นผู้ชนะใน race ได้เนี่ย มันก็แค่ เนี่ย แค่ดูคาติ
ครับ
KTM กับซูซูกิยังไม่มีลุ้นเลยนะที่จะสู้ในกลุ่มหน้าได้อะ
อืม
คือลุ้นโพเดียมได้
ฮะ
แต่ยังลุ้นเป็นผู้ชนะไม่ได้
อืม
มีแค่ยามาฮ่ากับดูคาติตอนนี้นะ
อ่า
แต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวรอดูจุดเปลี่ยนสนามนี้
ก็
ว่า ทีมอื่นจะยกระดับขึ้นมาได้แค่ไหน
ใช่ครับศักยภาพตอนนี้ก็ต้องให้เนี่ยฮะยามาฮ่ากับดูคาติ
อืม
KTM Suzuki ก็ต้องไปบวกกับ Honda อยู่
อืม
ครับ
ก็ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเนี่ยยามาฮ่าพออัปเกรดเรื่องนี้มานะครับมันก็ทำให้ มันเข้าที่เข้าทางกับแชสซีที่เป็นตัวใหม่ของพวกเขา
อืม
นะครับที่เป็นแชสซีปี 2021 ที่มันแข็งๆเนี่ย ก็ได้ระบบต่างๆพวกนี้มาช่วยไว้นะครับแล้ว ก็ต้องค่อยเป็นค่อยๆไป
ครับ
แต่การพัฒนาของยามาฮ่า มันเปลี่ยนทิศทางเลยอย่างที่เราเคยพูดไว้ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลว่าเมื่อเปลี่ยน
อ่า
มาเป็น ฟาบิโอ กวาตาโรแทนที่ของ รุ่นเก่าอย่าง
วาเลนติโน รอสซี่
ใช่ทิศทางการทำงานเปลี่ยน
ครับ อืม ต่อเนื่องเลยไหม